สวัสดีครับ วันนี้ Toolscape จะชวนทุกท่านมาทำความรู้จักกับคำว่า OMS กันนะครับ OMS ย่อมาจาก Order Management System นะครับ หรือว่าระบบบริหารจัดการออเดอร์ หลักๆแล้วนะครับ OMS เป็นระบบที่ใช้ในการจัดการออเดอร์ที่ขายได้จากหลากหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์หรือว่าออฟไลน์นะครับ แล้วก็สามารถติดตามสถานะการ fulfill ครับ หรือว่าเป็นการจบกระบวนการของออเดอร์เหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการหยิบหรือแพ็คสินค้านะครับ ไปจนถึงการขนส่งสินค้า แล้วก็การ tracking สถานะการขนส่งสินค้าเหล่านั้นด้วยนะครับ และจัดการสต็อกคลังนะครับสำหรับช่องทางการขายต่างๆ ได้ด้วยครับ แต่ OMS ในตลาดไทยนั้นมีความสามารถเฉพาะตัวมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการรวมแชทจากการขายออนไลน์หลาย ๆ ช่องทางนะครับ ระบบการสะสมแต้มสมาชิกนะครับ ระบบ POS ขนาดเล็กนะครับ หรือแม้กระทั่งการมีหน้าเว็บไซต์ของตัวเองครับ และนี่คือฟีเจอร์ที่คุณสามารถคาดหวังจาก OMS ได้ครับ 1. สามารถดึงออเดอร์นะครับจากช่องทางการขายออนไลน์ต่างๆ มาไว้ในที่เดียวกันนะครับ เช่นจาก Lazada Shopee เว็บไซต์ e-commerce Facebook Instagram เป็นต้นนะครับ 2. ครับ บริหารจัดการสต็อกสินค้าโดยแบ่งสัดส่วนสต็อกให้กับแต่ละช่องทางการขายนะครับ แล้วก็ดูแลสินค้าในคลัง ซึ่งอาจจะมีหลายคลังหรือคลังเดียวก็ได้ครับ 3. ครับ สั่งปริ้นเอกสารสำคัญในการจัดส่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของใบปะหน้า ใบส่งสินค้า ใบแพ็คสินค้าครับ 4. เชื่อมต่อกับผู้ให้บริการขนส่ง เพื่อให้ทั้งแอดมินและก็ลูกค้าสามารถที่จะ tracking ติดตามสถานะของออเดอร์ได้ครับ 5. ครับ มีรายงานและก็แดชบอร์ดนะครับให้เราสามารถที่จะติดตามยอดขายนะครับ สต็อก แล้วก็สถานะของการจัดการออเดอร์ต่างๆครับ ถ้าจะให้พูดถึงบริบทในตลาดไทยแล้วนะครับ OMS เองอาจจะสามารถแบ่งออกมาเป็น 3 ลักษณะได้นะครับ ได้แก่ 1. OMS ที่เน้นเรื่องของการบริหารจัดการสต็อกนะครับ ซึ่งก็จะเก่งมากเลยนะครับในเรื่องของฟีเจอร์ที่เอาไว้จัดการคลังสินค้านะครับ การบริหารปริมาณสินค้าคงคลัง แล้วก็กระบวนการซื้อสินค้าเพิ่มเติมกลับมาในสต็อก 2. ครับ เป็น OMS ที่เน้นเรื่องของช่องทางการขาย ซึ่งจะเน้นในเรื่องของการเปิดการเชื่อมต่อกับช่องทางการขายให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ไม่ได้จำกัดแค่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์อย่าง e-commerce platform เท่านั้นนะครับ แต่รวมไปถึงช่องทางออฟไลน์นะครับหรือกล่าวคือตัวระบบ POS เล็กๆในตัวนะครับ การขายผ่านแชทแล้วก็การขายผ่านไลฟ์สดเพิ่มเข้ามาด้วยครับ และ 3 ครับ OMS ที่เน้นเรื่องของแชทซึ่งมักจะเริ่มจากการเป็นระบบรวมแชทมาก่อนนะครับช่วยในการทำการปิดการขายจากแชทนะครับ แล้วก็ดูดมาเป็นออเดอร์นะครับ แล้วก็อาจจะมีในส่วนของแชทบอทเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ระบบ OMS เนี่ยเหมาะกับธุรกิจที่ทำการขายออนไลน์มากกว่า 1 ช่องทางนะครับ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นธุรกิจที่ใหญ่แล้วเท่านั้นถึงควรจะใช้งานนะครับ ธุรกิจเล็กๆเองนะครับ ก็ถ้าได้ใช้งานระบบ OMS เนี่ยที่มีขนาดและก็ฟีเจอร์ที่พอเหมาะพอควรนะครับ ก็จะช่วยให้คุณสามารถสเกลธุรกิจได้ง่ายขึ้นมากๆครับ ซึ่งเมื่อธุรกิจของคุณเริ่มขยายตัวนะครับ มี volume ทางการขายที่มากขึ้น ก็จะต้องการเครื่องมือมาช่วยในการบริหารจัดการนะครับ เพราะว่ามีทั้งสินค้าที่จะต้องจัดการ แล้วก็มีคนที่ต้องเข้ามาช่วยกันจัดการทำงานด้วยกันมากขึ้นนะครับ โดยธรรมชาติ OMS จึงน่าจะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับธุรกิจที่พึ่งพาการขายจากหลาย ๆ ช่องทางด้วยกันนะครับ แล้วก็มี volume ในการขายสูงครับ มาถึงตรงนี้กันแล้วหลาย ๆ ท่านน่าจะสนใจอยากจะหาข้อมูลกันเพิ่มแล้วใช่ไหมครับ และนี่คือตัวอย่างของชื่อผู้ให้บริการที่ Toolscape รวบรวมมาให้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ Toolscape หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการทำความรู้จักกับ OMS มากขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจสามารถติดตามคลิปรีวิวของ Toolscape ได้ในช่องของเราเลยครับ